สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับยายหอมครับ เมื่อกี้ครับยายหอมเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือเลข90งวดนี้ก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังแฮงกันว่าฟังบ่เพิ่นว่า ฟังบ่ล่ะ ยายฝันได้นี่ ยายฝัน ฝันอีกแล้ว ฟังบ่ว่าซั่นเพิ่นก็บอกกับจังซี่แหละครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นรถ เพิ่นฝันว่าเห็นรถเหาะได้ ยายก็ยังนั่งอยู่เทิงรถนั่นแหละ บ่ฮู้ดอกว่าเขาพาไปไสแต่ฮู้ว่ารถมันเหาะได้ ส่องเงื้อหน้ามองกระจกเบิ่งเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้วหัวใจสิวายเพิ่นว่า คือสูงแท้น้อว่าซั่นตอนแรกก็คิดว่าเจ้าของนั่งอยู่เทิงรถอยู่ไอ้สะพาน8สะพาน9เพิ่นว่าอหย่างสะพาน8สะพาน9น้อเพิ่นก็บอกว่า เขาเอิ้นหยังสะพาน8สะพาน9สะพานพระราม8สะพานพระราม9ครับ แต่ว่ายายหอมเพิ่นบอกไอ้สะพาน8สะพาน9เพิ่นว่า คือเพิ่นคิดว่าเพิ่นน่ะนั่งอยู่บนรถแล้วก็เอาหน้าส่องอยู่ในกระจกรถแล้วก็ เอียงคอให้เบิ่ง มันสูง ข้างล่างเนี่ยคือมีแต่น้ำ มีแต่น้ำเห็นแต่ตึกเห็นแต่หยังเลย ก็เลยคิดว่าอุ้ย นึกว่าแต่เจ้าของอยู่บนสะพานพระราม8สะพานพระราม9แต่ว่าแนมไปแนมมามันบ่มีสะพานข้างล่างมันมีแต่น้ำสูงแฮง ฟังบ่ล่ะฟังบ่ล่ะยายฝันจังซี่ยายหอมครับ เวลาเพิ่นฝันครับส่วนมากคือจะฝันประมาณนี้แหละ แกก็เว้าไปโดนเติบเด้แกเว้าโดนเติบ ฮู้บ่ครับก่อนที่ยายหอมจะฝัน แกมาจากไสยายหอมเพิ่นไปเที่ยวทะเลมาครับ หลานชายหลานสาวเพิ่นครับหาบยายหอมไปเที่ยวทะเลอยู่ที่ชะอำมา บัดพอกลับมาเอามาฝันว่าเจ้าของได้นั่งรถนี่คือเรื่องจริง ก็เลยอยากเล่าเพิ่นว่า ประมาณปลายเดือนเมื่อกี้ครับปลายเดือนประมาณเดือน <coughs> ประมาณปีมีนา เพิ่นบอกว่าหลานสาวกับหลานชายอ่ะหาบเพิ่นเนี่ยนั่งรถ แล้วก็พาเพิ่นเนี่ยไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวทะเลบ่ได้บ่ฮู้ดอก แต่ว่าเขาบอกว่าอิหยังชะอำชะอำนี่ล่ะไปนั่งเบิ่งซื่อๆแต่กินบ่ได้ แค่อยาก ไปซื่อๆเพิ่นว่า บัดพอกลับมาแล้ว ก็มาฝัน ว่าเจ้าของได้นั่งรถ แล้วรถมันเหาะเจ้าของก็นั่งอยู่เทิงรถ ย้านจนเหยี่ยวสิแตก บอกให้มันจอดมันก็บ่จอด เง้อข้อเบิ่งเง้อหยังเบิ่งมันก็สูงแฮงสูงปานป้ายตึกป้ายไม้ป้ายหยังเลยว่าซั่น <coughs> แกกลัวครับ แกย้านแฮงย้านแฮงเพราะมันสูง บอกให้เขาจอดเขาก็บ่จอดให้มันก็เหาะไปเลยเหาะไปเลยเหาะไปเลย เหตุผลที่ว่าทำไมยายถึงมาฝันฮู้บ่ครับ ยายบอกว่ายายเนี่ย นั่งรถ ผ่านทางด่วนผ่านแบบสะพานเนี่ย เยอะมาก แกเป็นคนที่ว่าอยู่บ้านนอกเนาะ แบบว่าอยู่แค่แบบว่าเห็นแต่ ทงแหงทงหน้าแบบบ่มีรถหลายแกนั่งรถกับเขาไปครับ ก็เลยไปเห็นรถหลายขึ้นนั่นขึ้นนี่กับคนเฒ่าเนาะคือว่าครับอายุหลายแล้วนั่งรถใกล้ๆนี่ก็ถือว่า โอเคแล้วแต่อันนี้คือแกกลับมาฝันด้วยสงสัยกับแกย้านมั้งกลับมาบ้านคนเข้าจิตใต้สำนึกครับก็เลยเอามากลัวก็เลยเก็บมาคิดก็เลยเก็บมาฝัน แต่ทุกอย่างที่เล่ามามันคือความจริงมันคือความจริงครับแต่บังเอิญว่าเก็บเอามาฝัน ผมเลยถามต่อว่าแล้วที่ว่าอยู่ในรถที่ว่ารถเหาะเนี่ยคือเป็นรถผู้ใดเป็นรถของหลานสาวหลานชายของยายหอมเองครับ จำเลขทะเบียนบ่ได้ดอก แต่พอตื่นขึ้นมาก็ให้หลานน่ะโทรไปถามเขา ว่าทะเบียนรถมึงทะเบียนรถหยัง เขาบอกทะเบียนรถมาครับที่ว่ายายหอมแกนั่ง เลขที่ว่ายายหอม แกนั่งรถเหาะในความฝันคือ3058 3058จำได้บ่ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ายายหอมแกถูกเลข503แกก็ฝันได้เห็นรถคันนี้แหละครับแล้วมันก็ออก503ครับของปีที่แล้ว แล้วก็งวดก่อนครับของพูนประมาณ2ปีที่แล้ว รถของหลานชายเพิ่นเนี่ย ขับรถ ไปชนกำแพง มันออก853ยังสักอย่างนะครับ มันก็อยู่ก็คันนี้แหละครับ เลขหลานชายเพิ่นเนี่ยคือออกรถมาได้หลายปีแล้วครับแต่มาฝันเห็น นี่แกก็มาฝันเห็น3058ทะเบียนรถคันนี้แหละ ยายจำเลขบ่ได้ดอกแต่ว่ายายนั่งรถคันนี้แหละไปเที่ยว แล้วก็ยายก็ให้หลานโทรไปถามทะเบียนรถเขาอย่างคือ3058นี่คือทะเบียนรถ แกฝันน่ะฝันประมาณนี้นะฝันประมาณนี้ฝันว่าเจ้าของนั่งอยู่เทิงรถบอกให้เขาจอดเขาก็บ่จอดยายย่านมันตก แต่ว่าเหาะอยู่เทิงรถครับเหาะเทิงรถเอาแค่ทะเบียนรถก็พอครับเอาแค่ทะเบียนรถก็พอเนาะเพราะว่า ตัวเลขเนี่ย มันอาจจะมาตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนเพียงแค่แนวทางมันเป็นเพียงแค่ความฝัน ถ้าถามว่าอายุ ผมจะไม่เขียนอายุลงนะครับเพราะบางคนอาจจะถามว่าอายุยายหอมเท่าไหร่เท่าไหร่ อายุยายหอมครับ72ย่าง73พองวดก่อนครับที่ว่าผมเคยบอกกับยายหอมน่ะ ปีที่แล้ว <coughs> 70อย่าง71แล้วก็งวดนี้แกบอกว่าน่าจะ72ย่าง73นะครับ72ย่าง73นี่คืออายุของยายหอม แต่ว่ายายหอมแหละมากว่ายายหอมมักอายุบ่ ฮึ ยายมัก70 <laughs> มักอย่างไรยาย70จักแล้วว่าท่านอยู่ซื่อก็มัก70เพิ่นว่านี่คือคำพูดของยายหอมนะผมจะไม่ขอเขียนเลขลงนะครับเพราะว่าถ้าเขียนแล้วมันจะกลายเป็นเลขหลายหางแต่ว่ายายหอมเนี่ยคือแกบอกว่าแกได้นั่งรถเหาะก็คือ3058นี่คือเลขรถแต่อายุยายหอมเนี่ยคือผมก็จะไม่เขียนลงนะผมจะบอกแค่ว่าอายุยายหอม72ย่าง73แต่ยายหอมแกชอบ70ว่าซั่น นะครับเห็นบ่แต่เขียนอายุไปมันก็เยอะหางถ้าบอกว่าเลขที่ชอบไปมันก็เยอะหางดังนั้นครับผมจะขอแค่ทะเบียนรถก็พอบางคนถ้าได้ฟัง อาจจะได้ยินอยู่ว่า ผมบอกตัวเลขอายุไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่าผมจะไม่ขอเขียนลง แต่ว่ามันก็ออกมาหลายรอบนะครับ ทะเบียนรถ ไอ้เลขรถคันนี้ออกมาหลายรอบเหมือนกัน แต่อาจจะออกงวดนี้ก็ได้ 16 เมษา 67 อยู่ๆ ครับก็บอกว่า ฟังฝันยายบ่ล่ะ ฟังฝันยายบ่ ว่าซั่น ก็ฟังครับ ผมก็ฟัง เอามาเล่าให้ฟัง จริงๆ แล้วมันก็อาจจะบ่แม่นความฝันก็ได้เนาะ อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ มันอาจจะเพราะว่ายายนี่คือแกจินตนาการความกลัวเนาะ ก็เลยเก็บเอามาฝัน แต่จริงๆ เพิ่นก็นั่งรถคันนี้แหละไปเที่ยวทะเลมา แล้วก็ขี่รถข้ามทางด่วน ข้ามสะพานพระรามปง พระราม 8 พระราม 5 พระราม 4 ครับ เพื่อที่จะไปชะอำ มันต้องผ่านสะพานเส้นนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แบบอาจจะกลัวครับ แกคนเฒ่าเนาะ พูดจริงๆ คือกลัวความสูงนะ บางคนครับ เคยอยู่แต่บ้านแบบว่าบ่มีหยังซี้นะ แบบพอไปเห็นจั่งซั้นครับ อาจจะกลัวก็ได้ ตัวเลขทะเบียนรถ ก็ลองจดเบิ่งกันเลยครับ เพราะมันเคยออกสามตัวมาหลายรอบเหมือนกันนะ งวดนี้อาจจะออกอีกก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นเพียงแค่ความฝัน เป็นเพียงแค่แนวทาง แต่ยายหอมอยากเล่ามาก เออ ยายฝันเด้อหล่ะ ได้ฝันว่ารถเหาะได้ ยายอยู่เทิงรถ ยายย้าน เกือบเยี่ยวแตก <laughs> แกบอกดีเลย บอกดี งวดนี้ครับ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง ถ้าหากว่ามักนำใด ถ้าหากว่าชอบด้วย ก็ลองจดไว้ครับ อาจจะไปซื้อ 30 50 58 หรือ 38 35 ก็แล้วแต่ครับ หรือใครจะไปใส่ 305 058 หรือ 358 ก็แล้วแต่ 16 เมษา 67 ก็ขอให้ยายหอมครับ ถูกเลข แต่ยายหอมครับ แกเป็นคนซื้อเลขนะ ซื้อน้อยครับ แกเป็นคนซื้อน้อย ซื้อเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อลุ้น แต่ว่าถ้าหากว่าเฮาบ่มัก ก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ครับผม 16 เมษา 67 ขอให้ทุกคนครับ ถูกเลข ถูกลอตเตอรี่ ทุกคนครับผม